คุณผู้ชมการเลือกตั้งรอบนี้ทางกกต.ยังไม่ประกาศผลอย่างเป็นทางการเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคือก็ผ่านมาเป็นสัปดาห์แล้วแหละนะคะแถมยังมีปัญหาเรื่องบัตรเลือกตั้งที่มันมี
อืม
QR code มีบาร์โค้ดอยู่ในนั้นเนี่ยนะคะเป็นคำถามอยู่ทุกวันนี้การเลือกตั้งนั้นโปร่งใสจริงหรือไม่หรือบานปลายนำไปสู่สุดท้ายแล้วเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะได้เลยหรือเปล่าเนี่ยนะคะล่าสุดเริ่มจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุลก่อนเลยค่ะอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่โพสต์ผ่านทาง
ค่ะ อา
Facebook กันนะคะโดยบอกว่าระเบียบการเลือกตั้งสสในข้อ184ที่ระบุว่าให้เก็บต้นขั้วบัตรเลือกตั้งเอาไว้ในหีบบัตรจำได้ใช่ไหมคะวันที่กกต.แถลงเนี่ยบอกว่า
อืม ค่ะ
ทุกอย่างปลอดภัยมันไม่มีใครสามารถคือเอายอมรับว่ามันมี QR code สามารถสแกนไปถึงต้นขั้วได้แต่บัตรกับต้นขั้วมันอยู่คนละที่กันมันถูกแยกเก็บกันแต่วันนี้อาจารย์ปริญญาบอกว่าตามระเบียบเลือกตั้งสสข้อ184ให้เก็บต้นขั้วกับบัตรไว้ในหีบนะคะกกต.ชี้แจงมาว่าถึงแม้สถานการณ์เรื่องของการสแกนบาร์โค้ด
อืม ใช่
QR code ในบัตรเลือกตั้งจนสามารถรู้ว่าใครกาบัตรไหนจากต้นขั้วเนี่ยนะคะแต่มีการแยกเก็บกันแล้วไม่มีปัญหาต่อหลักการเลือกตั้งโดยลับแต่อย่างใดนี่อาจารย์ย้อนคำชี้แจงของกกต.นะคะพอตามไปดูในระเบียบของกกต.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2566 ต้นขั้วบัตรถูกส่งไปที่ไหนก็ไปเจอในข้อ 181 ค่ะกำหนดเอาไว้ว่าบัตรเลือกตั้งที่เหลือเนี่ยนะคะกับต้นขั้วบัตรให้ส่งไปที่กกต.เขตอาจารย์บอกตามดูต่อเลยค่ะว่ากกต.เขตจะส่งต้นขั้วบัตรไปไหนต่อปรากฏว่าไปที่ข้อ 184 กำหนดให้บุคคลหรือคณะบุคคลที่กกต.เขตแต่งตั้งดำเนินการยุบรวมถุงใส่บัตรเลือกตั้งที่เหลือไม่เต็มเล่มแล้วก็ต้นขั้วบัตรเลือกตั้งเอาไปบรรจุรวมไว้ในหีบเลือกตั้งค่ะสรุปคือทีแรกให้แยกกันแต่สุดท้ายให้มาเก็บรวมกันไว้ในหีบบัตรเลือกตั้งครับ
อืม
อาจารย์สรุปให้แบบนี้นะคะโดยบอกว่าบัตรเลือกตั้งกับต้นขั้วค่ะไม่ได้แยกเก็บกัน แล้วก็เอาไปรวมกันไว้ที่สถานที่ในการเก็บหีบบัตรของแต่ละเขตโดยที่หีบบัตรไม่ได้มีการรัดสายรัดหรือว่าผนึกเอาไว้อย่างดีใครไปยุ่มย่ามไม่ได้อย่างที่กกต.พยายามจะบอกกับประชาชนให้เชื่อแต่ประการใด อย่างที่เห็นในเพจของคุณเอื้อการอารามรักที่มีภาพที่ปรากฏหลักฐานว่ามีการเก็บหีบบัตรเก็บต้นขั้วเอาไว้ด้วยกันดังนั้นเมื่อต้นขั้วกับบัตรอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
สแกนได้เลยค่ะจนรู้ว่าใครเลือกใครการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ไม่มีหลักการการเลือกตั้งโดยลับอีกต่อไปแล้วกกต.จะอ้างแค่ว่าตอนกาไม่มีใครเห็นอันนี้มันฟังไม่ได้แล้วอาจารย์บอกฟังไม่ขึ้นเพราะแม้ตอนกาจะไม่มีคนอื่นเห็นแต่คนอื่นสามารถมารู้ได้ทีหลัง
อืม
จากการที่สแกนเนี่ยแหละค่ะ อาจารย์บอกว่านั่นคือการขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 85 ที่ระบุว่าการเลือกตั้งโดยลับนะคะ แล้วต่อให้บัตรเลือกตั้งและต้นขั้วแยกกันเก็บ แต่หลักการในการเลือกตั้งโดยลับ มันพังตั้งแต่ตอนนับคะแนนแล้วด้วย เพราะว่าคนซื้อเสียงสามารถถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งค่ะ ที่กรรมการประจำหน่วยชูขึ้นมาให้ดูเพื่อความโปร่งใส
โอ้โฮ
มันสามารถสแกนรู้เลยว่าอ๋อบัตรนี้ใครเป็นคนกา
ค่ะ
รู้หมดเลยค่ะว่าคนที่รับเงินเขาไปน่ะไปกาให้เขาหรือเปล่า
อ๋อ
จุดที่อันตรายอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
อีกสักมุมมองหนึ่งนะคะ จากศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรังสุกรรมการกฤษฎีกา อดีตรองปลัดกระทรวงยุติธรรม อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็โพสต์ข้อความผ่านทางเพจของอาจารย์นี่แหละบอกว่า เมื่อผมเป็นนิสิตปีหนึ่งของคณะนิติศาสตร์จุฬาในปี 2516 ผมได้เรียนวิชากฎหมายรัฐธรรมนูญ และวิชากฎหมายเลือกตั้งกับศาสตราจารย์ดร.สมภพโหตรกิจเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในเวลานั้นทำให้ผมมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้พอสมควร
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็บอกอย่างเช่นเรื่องของการใช้สิทธิ์เลือกตั้งของผู้ออกเสียงลงคะแนนต้องเป็นไปโดยลับ อันมีความหมายว่าผู้จัดการเลือกตั้งต้องวางระบบด้วยความรอบคอบรัดกุม
ค่ะ
ไม่มีใครรู้ได้เลยนะคะว่าผู้มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนแต่ละคนได้ใช้สิทธิ์ของตนอย่างไร
ค่ะ
แม้กรรมการหรือเจ้าหน้าที่ในกระบวนการเลือกตั้งเองก็รู้ไม่ได้ ระบบต้องปิดสนิท ไม่เฉพาะแต่ในวันออกเสียงลงคะแนนเท่านั้น แม้แต่จะเป็นวันไหนในอนาคตก็ตาม จะต้องไม่มีใครรู้หรือว่าสืบค้นได้เลยว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนอย่างไร ง่ายแค่นี้เอง
อีกท่านหนึ่งค่ะเป็นนักวิชาการอิสระด้านการเงินคุณสรินีอัชวนันทกุลนะคะโพสต์ข้อความผ่านทางเพจของตัวท่านเองค่ะบอกว่าเพิ่งสังเกตว่าตัวอย่างบัตรเลือกตั้งในเอกสารประชาสัมพันธ์ของกกต.เองเนี่ยที่ลงวันที่ 26 ธันวาคม 68 ไม่ได้แสดงบาร์โค้ดทั้งบนบัตรและที่ต้นขั้วทั้งบัตรเขียวบัตรชมพูในขณะที่ของจริงดันมีนะคะคุณสรินีเนี่ยบอกว่ามีคนมาแปะรูปในเม้นที่ชัดเจนเลยค่ะว่าตัวอย่างบัตรเลือกตั้งในเอกสารประชาสัมพันธ์ของกกต.ที่ส่งให้ตามบ้านกับบนกระดานหน้าหน่วยเลือกตั้งมันไม่มีบาร์โค้ดค่ะนี่แหละเข้าข่ายปิดบังโกหกประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือเปล่ากกต.แล้วก็วงเล็บเอาไว้ว่าถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่าบัตรเลือกตั้งมันมีบาร์โค้ดที่สืบกลับไปถึงคนกาได้ตั้งคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นคนจะอยากออกไปเลือกตั้งไหมในเมื่อตัวอย่างที่คุณส่งให้เราดูมัน
มันไม่มีดิ
ไม่ นะมันไม่ได้มี QR code ไม่ได้มีบาร์โค้ดอะไรเราไปเห็นก็ตอนที่เรารับบัตรที่หน้าคูหาแล้ว
ค่ะ ใช่
เราต้องเดินเข้าไปกาในคูหากันแล้วอาจารย์ระบุว่าหลายคนอาจจะบอกนะคะว่าเข้าข่ายนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จตามพรบคอมด้วยแต่ส่วนตัวแล้วเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้แย่มากตั้งใจจะไม่อ้างอิงกฎหมายฉบับนี้จนกว่ามันจะได้รับการแก้ไขให้ปราบอาชญากรรมคอมพิวเตอร์อย่างเดียวไม่เกี่ยวกับการแสดงออกค่ะ